โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับการ unboxing อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการ unboxing ด้วงนะครับผมด้วงกว่างชนนะครับผมอันนี้สั่งมาจาก Lazada เหมือนกันนะสำหรับคนที่อยากจะซื้อด้วง นะด้วงกว่างชนราคาถูกๆเนี่ย ก็ นี่นะ กว่างชนสุเทพนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสินค้าจะเป็นยังไงนะสำหรับการส่งด้วงมาจากเชียงใหม่เลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาเปิด unboxing กันเลยดีกว่านะครับผมว่าด้วงจาก Lazada ที่เราสั่งมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะ ก็ ต้องบอกก่อนว่า เราก็กลับมาทำนะ signature ของเรานะครับนั่นก็คือช่องเกี่ยวกับด้วงและแมลงนะ signature ของช่องเรา นะแต่ว่าก็จะรวมถึง exotic pet อย่างอื่นด้วยเช่นกบ horned frog ต่างๆนานานะครับ สามารถรับชมและกดติดตามกันได้นะครับผมนี่ไงเรามาดูกันดีกว่า เฮ้ย อันนี้มี mat ด้วงกับด้วง2ตัวมันควรจะอยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยว อันนี้น่าจะรอดไหมเนี่ยน่าจะรอดนะนี่ตัวผู้ โอ้แล้วโอ้ใจเย็น ใจเย็นลูกพ่อ นะ ออกมาตรงนี้ก่อนนี่ตัวเมีย การแพ็คก็ โอ้โหร้อนนะเนี่ย โอ้โห ร้อนนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป จับดูเนี่ยร้อนเลยนะ แย่แล้วอันนี้คือแฟด นะทางแฟดส่งมานะครับ รอดไหมเนี่ย โอ้ร้อนนะเนี่ย รอดครับรอด นี่นะเปิดมาก่อน นะอู้ จีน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 กว่างชน นะครับผม กว่างชนตัวเมีย โอเค ลงไปก่อนลูกพ่อ ร้องใหญ่เลยนะ ลูกพ่อไป ค่อนข้างแข็งแรงอุ้ย ล่วง ลงไปก่อนลงไปก่อนเดินเล่นไปก่อน ขอดูตัวผู้ก่อน เรามาดูตัวผู้กันนะ ค่อนข้างแน่นนะครับตัวผู้ เดี๋ยว ตัวผู้ ก็ยังมีชีวิตอยู่เขาจะใส่ดินถมมาอย่างนี้นะ อุ้ยตัวใหญ่นะตัวผู้ นี่ไง กว่างชนนะครับผม ตัวใหญ่นะครับ ถือว่าตัวใหญ่ โอเคในนี้ก็ เป็นแมทให้มาให้เหมือน จะมีผลไม้ให้มาด้วยหรือเปล่า โอเค ไม่น่าเปิดตรงนี้เลย เลอะเทอะเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องจัดเดี๋ยวเราจะจัดต้องจัดตู้ให้น้องอยู่เลย อ่ะลงไปก่อนลูกพ่อ ลงไปเดินเล่นก่อนไป เดินเล่นเดินเล่น ห้องนี้เปิดแอร์ไม่ต้องห่วงเดินเล่นก่อน นะครับแล้วก็ สำหรับกล่องอีกอันนึงก็น่าจะเป็นแมทอันนี้เป็นแมทด้วงกว่างน่าจะมีแค่นี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมา ให้น้องไอ้นี่ก่อนดีกว่า ให้เจ้าด้วงคู่นี้อาศัยอยู่อันนี้คือกล่องเลี้ยงนะครับผมอันนี้เป็นกล่องที่ เราเคยเลี้ยงไว้นะครับผมเมื่อประมาณ8ปีที่แล้วนะ เป็นกล่องเลี้ยงด้วงเมื่อ8ปีที่แล้ว และเราเอากลับมาใช้ครั้งหนึ่งนะครับผม เราเอาดินเขากลับไปก่อนเดี๋ยวอันนี้เป็นสถานที่ชั่วคราวให้อยู่ไปก่อนนะเดี๋ยวเรา ค่อยหาที่ที่ เจ้าด้วงกว่างพวกนี้อาศัยอยู่อีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ให้อยู่ชั่วคราวไปก่อน แยกตัวผู้ตัวเมียก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะผสมพันธุ์กันเอามันผสมพันธุ์กันทีหลังในอีกที่เลี้ยงหนึ่งนะในอีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวจะผสมพันธุ์กันทีหลัง นะครับ ให้อยู่ตรงนี้ก่อนโอ้โหดินคือร้อนนะเนี่ย ดินคืออุ่นเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คความสมบูรณ์ตัวผู้ตัวเมียขอเช็คความสมบูรณ์ตัวผู้ก่อนน่าจะง่ายกว่า ถือว่าตัวใหญ่นะแต่ว่าปีกจะมีตำหนินิดหน่อย ปีกเริ่มจะแบบนิดนึงนะครับตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยว เห็นไหม ปีกจะนิดนึงนะ จะมีรอยยับนิดหน่อย สำหรับที่ปีก แต่ขาเนี่ยอยู่ครบเลย ครบทุกข้างนะเขาค่อนข้างยาวนะครับ เขาค่อนข้างยาว นะ รวมค่าส่งแล้วก็300หน่อยๆนะครับ2ตัว รวมดินด้วยนะ300กว่าๆโอเคอ่ะลงไปอยู่เลยลูก ไป นี่ อุ้ยนี่มันไอ้นี่นี่ คราบดักแด้ มีคราบดักแด้ด้วยนะไม่รู้ว่าตัวนี้เพิ่งออกหรือเปล่า เพิ่งออกจากดักแด้หรือเปล่า เป็นไปได้นะ มีคราบดักแด้ด้วยครับ อันนี้ เป็นไร ตัวเมียมาลูกพ่อ ขึ้นมา ตัวเมีย ตัวใหญ่นะครับ ตอนแรกนึกว่าจะตัวเล็กนะเนี่ย ตัวผู้ตัวเมีย250แล้วแมทก็อีก100กว่าๆรวมแล้วประมาณ300กว่าๆเกือบ400นะครับ สำหรับกว่างชนนะกว่างชนไทย เหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะหัดเพาะกว่างมากๆนะครับเพาะด้วงเนี่ยก็คือเจ้านี่ก็คือจะถูกที่สุดแล้วแล้วก็ เป็นด้วงที่เพาะง่ายที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเป็นด้วงของไทยเราที่เขานิยมเอาไว้ใช้ชนกันนะ ขาสมบูรณ์นะครับ แขนขาสมบูรณ์แข็งแรงตัวเมีย แข็งแรงว่ะ เยี่ยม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  ลงไปอยู่ก่อนลูกลงไปอยู่ที่กว้างๆไป ลงไปอยู่ที่กว้างๆไปลงไปลูกลง ไม่ยอมลง อย่า ลงไปลงไป โอเค นะครับให้ตัวผู้ตัวเมียเขาอยู่กันตรงนั้นแบบนั้นไปก่อนมุดไปแล้ว ตัวผู้เราก็ตัวใหญ่นะครับ เลอะเทอะหมดเลยไม่เป็นไร กล่องก็ยังใช้ได้อยู่ เมื่อกี้ไปขุดคุยหากล่องเมื่อ8 ปีที่แล้วมา นี่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยเนี่ยเดี๋ยว จะต้องล้างทำความสะอาดทีหลังอันนี้ให้มันออกมาอยู่ในที่ที่มันอากาศบริสุทธิ์ก่อนนะครับเพราะอยู่ข้างในนี่ค่อนข้างอึดอัดแล้วก็ คือเขาใส่ถมดินมาไงมันก็ถูกต้องแล้วแหละแต่ว่ามันผ่านความร้อนไงครับ บางทีมันไอ้นี่ใช้เวลาค่อนข้างประมาณ3 วันนะ3 วันหน่อยๆส่งมาจากเชียงใหม่3 วันหน่อยๆส่งทางแฟลชนะ มันค่อนข้างจะร้อนนะดินค่อนข้างร้อนกล่องก็ร้อนตอนจับมาครั้งแรกอันนี้เอาเข้ามาในห้องแอร์กลัวแบบเดี๋ยวมันจะ เกิดการน็อกไปซะก่อนนะฮะ โอเค คร่าวๆนะครับผมสำหรับอันนี้ นี่ก็คือด้วงกว่างชนนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเพาะพันธุ์แล้วก็จัดตู้เลี้ยงด้วงกว่างกันอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวให้ดูให้ดูเดี๋ยวเราจะรีวิวแมทด้วยดีกว่าเดี๋ยวให้ดูแมทด้วยนิดนึง แมทก็กระสอบประมาณนี้นะ ถือว่าน่าจะใช้ได้นานพอสมควรนะครับ ใหญ่นะ ใหญ่นะครับถ้าเทียบกับมือนะค่อนข้างใหญ่เลยแหละ นะ แมทด้วงกว่าง เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ โอเคนะครับทุกคน หลังจากที่เราเอาด้วงใส่เข้าไปในที่เลี้ยงเรียบร้อยแล้วในกล่องนี้เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือนะปีโป้ นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งนี่ก็คือ เรียกได้ว่าเป็นอาหารเลี้ยงด้วงนะครับยอดนิยมที่คนจะนิยมนำมาใช้เลี้ยงกันนะ เพราะว่ามันจะมีน้ำหวานนะครับแล้วก็เป็นตัวที่จะทำให้ด้วงเนี่ยมีสุขภาพที่ค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็กระปรี้กระเปร่านะ อาหารของด้วงก็คือผลไม้นะครับผมพวกผลไม้ต่างๆนานานะแอปเปิ้ล กล้วยนะอ้อยพวกนี้ก็สามารถกินได้นะแต่กวางชนเขาจะนิยมให้อ้อยกันใช่ไหม ใน แถบเชียงใหม่เนาะหรือว่าแถบภาคเหนือที่เขานิยมชนกวางกันเขาจะให้เป็นอ้อยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเพาะพันธุ์และเราจะใช้เป็นปีโป้นะอาจจะสลับกับพวกแอปเปิลหรือผลไม้อะไรว่าไปแต่เราให้ปีโป้ก่อนตอนนี้เพราะว่าปีโป้เนี่ยเป็นกลูโคสที่ค่อนข้างให้มันเป็นน้ำตาลที่มันให้พลังงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ เราจะใช้ปีโป้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย โอเคนะครับผม เราได้ทำการตัด ปีโป้มาแล้วตอนนี้เนี่ยมีปีโป้อยู่3ชิ้นคือสีแดงสีขาวแล้วก็สีม่วงใช่ไหมทุกคน เขาบอกกันว่าด้วงมันไม่ชอบกินสีขาวกับสีม่วงนะ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าบางคนก็อาจจะกินนะแต่บางคนก็อาจจะไม่กินก็ได้นะที่เลี้ยงซึ่งถ้า safe ที่สุดเนี่ยเราให้สีแดงน่าจะดีกว่าเนาะ สีสองอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมา ให้อาหารกันนะวิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งนะเราจะอันนี้เห็นปีโป้ใช่ไหมทุกคนนี่คือปีโป้นะ ปีโป้แล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งเนี่ยใช้กรรไกรหรือใช้อะไรก็ได้เนี่ยแบ่งสองครึ่งเลยนะแล้วก็ให้ฐานปีโป้เนี่ยยังคงอยู่ เพื่อป้องกันไม่ให้อาหารเนี่ยมันปนเปื้อนพวกดินต่างๆเนาะมันจะได้มีฐานรองนะทุกคนเดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูกันก่อนนี่ปีโป้ เรามาแกะปีโป้กันก่อน นะพยายามแบบอย่าให้น้ำมันหยดเยอะนะเพราะว่าด้วงมันก็จะชอบกินน้ำหวานมากๆเลยนะ เราแกะออกมาสีแดง ใช้เป็นปีโป้อันเล็กดีกว่านะเพราะว่าปีโป้อันเล็กมันจะมีฐานให้เลยไงถ้าปีโป้อันใหญ่เนี่ยมันไม่มีฐานเวลาเราตักเนี่ยเราต้องให้ใส่ เราต้องเสียเวลาใส่อย่างอื่นนะใส่ที่รองใส่จานรองอะไรเงี้ยซึ่งมันจะไม่เหมาะบางทีด้วงมันก็จะใช้เท้าเนี่ยตะกุยขึ้นไปเอง นะตะกุยขึ้นไปเสร็จแล้วมันก็จะเลอะเทอะนะ ใช้เป็นอย่างนี้เนี่ยประหยัดแล้วก็สะดวกค่อนข้างง่ายนะวิธีการเราตัดเลยเอาเนี้ยจิ้มเข้าไปตัดนี้ เห็นไหม ตัดเลยนะตัดแบ่งครึ่งนะ มือหนึ่งลอง ตัดเข้าไปนะครับ ตัดเข้าไปนะเราตัดขึ้นไป ตรงนี้แล้วนะตัดขึ้นไปแล้วเนี่ยตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพลิกด้านอีกด้านหนึ่งและนะครับผมแล้วเราจะตัดเข้าตรงนี้ นะตัดเข้าไปปึ๊บ มันจะได้ปีโป้ทั้งหมด2ส่วน ก็คือจะได้ฐานรองทั้งหมด2อันแบบนี้ เห็นไหม แยกมาละ2อันเราจะตัดครึ่งโดยการแบ่งครึ่งปีโป้ ตัดครึ่ง พยายามกะนะ อะไรเราจะได้ปีโป้แบบนี้1อันนะครับ1อันแบบนี้ และอีก1อันเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับและคราวนี้เราก็ให้เจ้าน้องด้วงได้แล้วนะ เรามาให้ด้วงกันสองตัวนะ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ พยายามให้มันอยู่นี้ประมาณนี้คร่าวๆ ให้ปีโป้มันเปื้อนดินน้อยที่สุด แล้วเราจับ อยู่นี้ปุ๊บ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง น่าจะกิน ได้กลิ่นแล้วเดี๋ยวเรารอดูนะครับ โอเควางลงไป กล่องมันอาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันเป็นกล่องเก่าที่ยังไม่ได้ จริงๆทำความสะอาดไปแล้วล่ะแต่ว่า มันเก่ามากนะมันถูกเก็บ ในที่ที่ไม่ค่อยจะดีแล้วมันเก่ามากนะครับมันก็เลยจะเป็นอย่างนี้นะมันเป็นกล่องที่ใช้เลี้ยงด้วงเมื่อประมาณ8ปีที่แล้วนะฮะ เราก็หยิบน้องแล้วก็ เอาไปแปะตรงเยลลี่สุดท้ายก็เดี๋ยวก็น่าจะกินนะครับ ไม่น่าจะต้องอยู่